วันนี้ผมไปขอใบแจ้งเกิด ลูกชายที่ ที่โรงพยาบาล ก็อยู่ชั้นสามนะก็เดินถือถือใบขึ้นไป ทีนี้ จังหวะที่ผมไปอ่ะมันเป็นช่วงเวลาประมาณ เอ่อ บ่ายเอ่อสองโมงสองโมงเช้าสองโมงยังไม่เขาเปิดเขาเปิดให้ ให้รับอ่ะตอนสองโมงครึ่ง มันไปถึงอ่ะประมาณสองโมงสิบห้า บอกน้องนั่งรอก่อนเลย พยาบาลคนหนึ่งเดินมาก็น้องนั่งรอก่อนเลยปิดปากปิดอะไรมา จังหวะที่ผมนั่งรอ ก็มี คือผมเดินสวนกันตั้งแต่ข้างล่างแล้วแหละมีผู้ชายคนหนึ่ง เอ่อเดินเข้ามาแบบสั่นๆหน่อยกลัวๆหน่อยอายุประมาณยี่สิบต้นๆ ก็ เดินเข้ามา เอากระดาษมายื่นให้บอก พยาบาลต้องเขียนอะไรบ้างครับต้องเขียนอะไรบ้างครับพูดพูดประมาณนี้ลิ้นลิ้นพันๆเขียนอะไรบ้างครับ ก็ เดี๋ยวเขียนชื่อลูกนะคะแล้วก็เขียนลงเอกสารให้เรียบร้อยเลยค่ะ พยาบาลก็พูดก็ ยื่นมาให้ก็ให้เขียนชื่อลูก ก็เขียนชื่อลูกเขียนชื่อลูกผู้ชาย ก็บอกให้ว่าเดี๋ยวเอาเอ่อนามสกุลให้ตามตามแม่มาเลยนะ เออจังหวะนั้นอ่ะเขาก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก็โทรหาเมีย หาเมียเขา บอกเอ้ยมึง กูให้ชื่อลูกไอ้นามสกุลลูกเหมือนมึงนะ เสียงคุยโทรศัพท์นะแบบแนบหูนะเสียงแม่งลอดออกมาเลย เหมือนกูเหี้ยอะไร เอาเหมือนมึงสิสัตว์ <laughs> ก็ แบบโอ้โหบ้านนี้เขาคุยกันอย่างนี้ เขาคุยกันอย่างนี้เลยเหรอ ก็ เอางั้นเอาตามชื่อผมก็ได้ครับ เขาเขียนนามสกุลมา พยาบาลบอก งั้นเออเดี๋ยวเซ็นชื่อตรงนี้ด้วยนะแล้วก็เขียนชื่อลูกสาวด้วย เออ ไอเราหันไปคุยกับเมียเหี้ยเอ้ย แม่ง เมียมัดตั้งชื่อลูกกูว่าอะไรวะ ไอ้สัสเดี๋ยวกูโทรหาไอ้มัดก่อนโทรโทรเฮ้ยมึงไอ้มัด ไอ้มัดเรียกเมียมึงดิ มัดเรียกเมียมึงดิ อยู่สภาพเนี่ยนะเสียงดังมาก มึงเรียกเมียมึงมาดิ ไอ้สัสเอ้ยมึงตั้งชื่อลูกกูว่าอะไรวะ จังหวะเนี้ยจังหวะเนี้ยมีป้าคนหนึ่งเดินเข้ามาจูงหลานเข้ามาด้วย ถือถุงขนมถุงอะไรเข้ามานะเดินก๊อกแก๊บก๊อกแก๊บอะไรถุงแบบมีพวกแซนด์วงแซนด์วิช แล้วทีนี้ ไอ้หนูเอ้ย เดินมา เรียกบังพยาบาลเดินไปไหนแล้วไม่รู้ ปล่อยให้ไอ้ผู้ชายเนี่ยมันคุยกับ ไอ้มัดเออปล่อยมันคุยกับไอ้มัด เดี๋ยวไปตามต่อ ep สอง เวลาไม่พอ